นับถอยหลังสู่ความพินาศล่มสลายของสองตระกูลใหญ่ฮุนชิน พระท่านว่าวินาสกาเล วิปริตพุทธิ แปลว่าคนเราต่อให้ยิ่งใหญ่แค่ไหน มีเงินมากมาย มีอำนาจแค่ไหน ถ้ามันถึงเวลาที่กรรมจะตามทัน คนผู้นั้นก็จะกลายเป็นวิปริตผิดเพี้ยนไป ต่อให้ฉลาดแค่ไหน ก็จะกลายเป็นคนโง่ จะสร้างความเสียหายสร้างความล่มสลายให้ตัวเอง เหมือนอย่างกรณีตระกูลฮุนนั่นไง อุตส่าห์เป็นใหญ่ครองอำนาจไว้ตั้ง 30 กว่าปี แทนที่จะเร่งทำความดีสร้างผลงานให้ประชาชนคนกัมพูชาได้ศรัทธาได้ชื่นชม ปรากฏว่าท่านกลับไม่ได้ทำอะไร ไม่ได้สร้างคุณประโยชน์อะไรให้ประชาชน จนสุดท้ายก็กลัวจะหลุดจากอำนาจไป ก็ต้องใช้วิธีมาสร้างสงคราม หาเรื่องทะเลาะกับประเทศเพื่อนบ้าน จนทำให้เกิดปัญหาต่างๆนานา ไม่ว่าจะที่ลาวที่ไทย ท่านก็ก่อเรื่องเอาไว้ โดยที่ไม่ได้สนใจว่าถ้าเกิดสงครามขึ้นมาจริงๆเนี่ยประชาชนจะเดือดร้อนแค่ไหน ทหารจะต้องบาดเจ็บล้มตายไปเท่าไหร่ ท่านไม่ได้สนใจ ท่านสนใจแต่รักษาอำนาจของตัวเองไว้ จนกระทั่งถูกทหารไทยโต้ตอบไปด้วยการปิดด่าน แทนที่ท่านจะสำนึกปรับปรุงตัว ปรากฏว่าท่านกลับโต้ตอบกลับมาด้วย6มาตรการใหญ่ ซึ่งร้ายกาจนะ ไม่ว่าจะเป็นการเลิกนำเข้าสินค้าไทย ไม่ว่าจะเป็นการเลิกขายสินค้าเกษตรต่างๆนานาให้กับประเทศไทย รวมทั้งแรงงานกัมพูชาที่เข้ามาทำงานในประเทศไทย ท่านก็จะเอากลับไปให้หมด แม้แต่ประชาชนคนกัมพูชาที่เข้ามารับการรักษาในโรงพยาบาลต่างๆ ในประเทศไทย ท่านก็บอกว่าต่อไปห้ามไปรักษาอีก <laughs> ทั้งที่การแพทย์ของไทยเนี่ยเจริญก้าวหน้า จัดว่าอยู่ในลำดับที่1 ใน 10ของโลกเลยนะ ขณะที่กัมพูชานี่หมอพยาบาลยังไม่พอ ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมท่านจะต้องตัดสิทธิ์คนกัมพูชาไม่ให้มารับโอกาสในการรักษาพยาบาลตรงนี้ นี่แสดงให้เห็นว่าความคิดอ่านของท่านมันวิปริตไป ทุกสิ่งทุกอย่างผลักดันให้ท่านเดินเข้าไปสู่ตะแลงแกง เพราะว่าถ้าไม่ซื้อสินค้าไทย ท่านจะเอาเครื่องอุปโภคบริโภคที่ไหนใช้ที่ผ่านมาซื้อแต่จากประเทศไทย ถ้าไม่ยอมขายสินค้าเกษตรให้ไทย จะเอาไปขายใคร ท่านมีทางออกทะเลหลวงได้แค่ผ่านประเทศไทยหรือผ่านเวียดนามเท่านั้น และที่ผ่านมาปรากฏว่าท่านไม่เคยทำการตลาดอะไรไว้ ท่านไม่เคยสนใจไปค้าขายกับประเทศไหน ถ้าท่านไม่ขายให้ไทย ท่านก็เก็บสินค้าเกษตรเอาไว้เน่าใส่ประเทศตัวเอง และคนกัมพูชาถ้าต้องกลับไปหลายล้านคนนี่นะ คาดได้ว่าน่าจะกลับไปตกงาน เพราะท่านไม่เคยเตรียมการสร้างงานอะไรไว้ให้เขา เพราะฉะนั้นถ้าเอาทุกปัญหามารวมกัน มันจะเกิดความปั่นป่วนวุ่นวายในกัมพูชา
และสุดท้ายนะ พี่น้องคนกัมพูชาเขาจะทนไม่ไหว ไม่ว่ายังไงคนกัมพูชาจะต้องลุกฮือขึ้นมาโค่นล้มตระกูลฮุนแน่นอน มันไม่มีใครทนไหวหรอกครับ ท่านเอาเขากลับไปขังเขาไว้ให้ทุกข์ทรมาน ใครมันจะยอม
เป็นไปได้นะว่าประชาชนกัมพูชาจะลุกฮือขึ้นมา โค่นล้มท่านซะเอง